ชีวิตของเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนเจอปัญหาที่รุมเร้ากับชีวิต แล้วหาทางออกไม่เจอปัญหานั้นมันหนักหนามันใหญ่โตจนทำให้คุณทนทุกข์ทรมานหรือเจอทางตัน หรือไม่รู้จะหันหน้าไปทางไหนดี วันนี้ครูจะมาให้คำแนะนำว่าถ้าชีวิตคุณเจอทางตันก็คือทุกอย่างมืดไปหมดทุกทิศทุกทางไม่มีหนทางให้คุณเดิน ไม่มีพื้นที่ให้คุณยืน ไม่มีทางออก ไม่มีแสงสว่างที่จะทำให้คุณก้าวเดินต่อไปได้ ถ้าชีวิตคุณมาถึงจุดแบบนี้ สิ่งแรกที่คุณจะต้องทำก็คือหยุดความคิดทั้งหมด หยุดความคิดที่ทำให้คุณสับสนวุ่นวาย หรือความคิดที่พยายามหาทางออก หรือความกลัดกลุ้ม ความเศร้า ความหม่นหมอง ความอึดอัด อารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น คุณต้องหยุดทุกๆความคิด แล้วเริ่มหยุดนิ่งอยู่กับตัวเอง เริ่มมองมาที่ตัวเอง เมื่อคุณหยุดทุกความคิด หยุดทุกสิ่งทุกอย่าง เหมือนทำเหมือนว่าการเวลาหยุดณตอนนั้น หยุดณเวลานั้น แล้วให้ความสนใจมาที่ตัวคุณเอง ไม่ใช่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นอยู่ณตอนนี้ เพ่งความสนใจเข้ามาที่ในจิตวิญญาณของเรา ตัวตนของเรา เมื่อคุณหยุดทุกๆความคิดแล้วเริ่มวิเคราะห์ดูว่าปัญหาที่เกิดขึ้น มันคือปัญหาแบบไหน ปัญหานั้นคุณสามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงหรือทำอะไรให้มันดีขึ้นได้ไหม ถ้าทำได้เราจะต้องเริ่มจากตรงไหนก่อน เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาให้มันค่อยๆเบาบางลง อะไรที่คุณวิเคราะห์ออกมาแล้ว คุณไม่สามารถแก้ไขได้ เพราะมันเกิดจากเหตุสุดวิสัย คุณก็ต้องปล่อยมันไป เพราะชีวิตมนุษย์เราอ่ะมันจะต้องดำเนินต่อไป พวกเราทุกคนไม่ได้หยุดอยู่แค่จุดนี้ ปัญหาที่เกิดขึ้นกับชีวิตของทุกๆคน มันคือการเดินทางของชีวิต มนุษย์ทุกคนจะต้องเดินทางและเจริญเติบโต ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องปกติมากที่เราจะพบเจอกับปัญหา ตราบใดที่เรายังเติบโตอยู่ เราก็จะเจอกับปัญหานั้นตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นวิธีที่จะแก้ปัญหาคือไม่ใช่จมอยู่กับปัญหา ถ้าคุณยังจมอยู่กับปัญหาแล้วคุณหมกมุ่นอยู่กับมัน ชีวิตคุณจะเจอทางตัน แล้วคุณจะหาทางออกไม่เจอ เพราะคุณเอาตัวเองไปหมกมุ่น ดังนั้นคุณต้องก้าวออกจากปัญหานั้นซะ แล้วมองเข้าไปว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิตมนุษย์เรา มันมีความหมายอยู่ในนั้นเสมอ มันไม่สามารถเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาได้แบบฟรีๆ ทุกอย่างจะต้องมีค่าใช้จ่าย ไม่ว่าจะเรื่องดีหรือจะเรื่องร้าย มันมีราคาของมันเสมอ จำไว้ว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิต มันมีราคาที่จะต้องจ่ายเสมอ เพราะฉะนั้นมองทุกปัญหาเป็นบทเรียน หรือมองว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี้ย คุณเห็นอะไรในปัญหานั้น คุณเห็นโอกาสที่คุณจะเติบโต คุณเห็นโอกาสที่คุณจะต้องแก้ไข คุณเห็นข้อผิดพลาดที่คุณจะต้องเอาไปปรับปรุง หรือคุณเห็นจุดอ่อนในตัวคุณ ซึ่งคุณจะต้องปรับปรุงมัน ทุกอย่างที่เกิดมันมีเหตุผลของมันเสมอ ไม่ว่าจะเรื่องดีหรือจะเป็นเรื่องร้าย ดังนั้นถ้าชีวิตคุณเจอปัญหาหนักหน่วง มองให้เห็นว่าปัญหาเนี้ยคุณได้อะไรกับมัน สิ่งที่เกิดขึ้นนี้คุณได้อะไรกับมัน เอาตัวเองออกมาจากปัญหาก่อน แล้วค่อยมองเข้าไป ชีวิตคุณจะต้องก้าวเดินต่อไปอยู่แล้ว ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหานี้หรือปัญหาอะไรหรือปัญหาเล็กๆใหญ่ๆ ที่รอคุณอยู่ ถ้าชีวิตเรายังดำเนินต่อไป ยังไงเราก็ต้องพบเจอปัญหาแน่นอน ดังนั้นทำจิตใจของตัวเองให้แข็งแกร่งและยิ่งใหญ่กว่าปัญหาที่เกิดขึ้น มนุษย์ทุกคนมีความยิ่งใหญ่อยู่ในตัวเอง คุณสามารถก้าวข้ามผ่านปัญหาทุกๆปัญหาที่เกิดขึ้น ไม่ว่ามันจะเล็กหรือมันจะใหญ่ ชีวิตเราไม่เคยเจอทางตัน ชีวิตมนุษย์ทุกคนไม่มีวันเจอทางตัน ไม่มีวันที่จะหาทางออกไม่ได้ ทุกๆชีวิตทุกๆมุมถนน ทุกๆความมืด คุณจะพบแสงสว่างเสมอ ทุกๆโค้งของถนน คุณจะพบเส้นทางที่ให้คุณเดินต่อไปเสมอ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเจอปัญหาที่หนักหน่วง หยุดความคิดและก้าวเอาตัวเองออกมา และถามตัวเองว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นมันให้อะไรกับฉัน แล้วคุณจะมองเห็นว่าปัญหานั้นน่ะมันมีทางออก มันมีทางแก้ แค่คุณต้องกล้าเดินก้าวข้ามมันไป ทุกๆปัญหามีไว้ให้เราเดินก้าวข้าม จงทำให้ตัวเองยิ่งใหญ่กว่าปัญหา จงทำให้ตัวเองแข็งแกร่งกว่าปัญหา จงทำให้ปัญหานั้นเป็นเพียงแค่บทเรียนที่จะทำให้คุณก้าวข้ามผ่านไปเจอสิ่งที่ดีกว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นมันคือ คำเตือนว่าทำสิ่งนี้แล้วมันไม่ได้ผลนะ ทำแบบนี้แล้วมันเป็นผลลัพธ์แบบนี้นะ เธอจะต้องพัฒนาตัวเองไปอีก เธอจะต้องมุ่งมั่น เธอจะต้องแก้ไขจุดบกพร่องนี้ ทุกๆปัญหามันจะมีคำตอบของมันอยู่ในนั้นเสมอ เพราะฉะนั้นจงค้นหาสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับปัญหาในชีวิต แล้วทั้งชีวิตของคุณจะไม่มีวันเจอทางตัน ถ้าคุณเจอปัญหาอีก คุณจะรู้วิธีที่จะก้าวข้ามผ่านมัน สิ่งเดียวที่คุณจะต้องรู้เวลาเกิดปัญหาก็คือคุณได้เรียนรู้อะไร ในปัญหานั้นมีอะไรดีๆ นี่คือปรัชญาของโทนี่ โรบิน ไม่ว่าทุกปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิต จงมองหาสิ่งดีๆในนั้น แล้วคุณจะพบทางออก ชีวิตนี้ไม่มีวันที่จะเจอทางตัน เพราะคุณต้องก้าวข้ามผ่าน ชีวิตคุณต้องดำเนินต่อไป ดังนั้นเอาปรัชญานี้ไปใช้ เอาคติเตือนใจนี้ไปใช้เวลาเจอปัญหา ชีวิตไม่มีทางที่จะเจอทางตัน คุณต้องก้าวข้ามผ่านไปให้ได้ และเดินหน้าต่อไปเท่านั้น วันนี้ บ๊ายบาย